สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกันอีกแล้ววันนี้แอดจะมาแจกสูตรถั่วกรอบแก้วนะคะ วัตถุดิบก็มีตามนี้เลยนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นแรกนะคะ แล้วก็นำน้ำนะคะหนึ่งถ้วยใส่กระทะตั้งไฟนะคะ ให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย กรัม เป็นน้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายแดงก็ได้ น้ำตาลทรายขาวก็ได้ ลงไปเคี่ยวให้ขึ้นฟองนะคะ ให้น้ำตาลละลาย แล้วก็เคี่ยวน้ำตาลให้ละลายนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะขึ้นฟองนะคะ ในระหว่างที่เราเคี่ยวน้ำตาลนะคะ เราก็จะล้างถั่วลิสงนะคะ ประมาณถั่วลิสงเราใช้ ห้าร้อย กรัมนะคะ ล้างแล้วก็ผึ่งให้แห้งนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำลงมาเคี่ยวนะคะ กับน้ำตาลนะคะ ในกระทะ ในระหว่างนี้นะคะ เราก็จะใส่ผงกาแฟหรือว่าผงโอวัลตินนะคะ เป็นทีนวันก็ได้นะคะ พอละลายเข้ากันแล้วนะคะ เราก็นำถั่วนะคะ ถั่วลิสงลงไปผัดไปคั่วนะคะ ในน้ำเชื่อมหรือว่าน้ำตาลที่เราเคี่ยวนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะผัดในไฟในกระทะนะคะ เราก็จะเติมกะทินะคะ กะทิเราใส่ประมาณครึ่งกล่องก็ได้นะคะ กล่องละยี่สิบห้าบาทนะคะ หรือใครจะใส่ จริงๆถ้าใส่เยอะเกินไป มันก็ มันก็จะมีกลิ่นกะทิเกินไปนะคะ เราก็ใส่แค่ครึ่งหนึ่งก็พอ พอเราใช้ไฟร้อนนะคะ เขาก็จะขึ้นฟองประมาณนี้นะคะ ถั่วลิสงแล้วก็จะสุกนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าถั่วเราจะไม่กรอบไม่สุกนะคะ พอเราทำเสร็จนะคะ ถั่วเราจะกรอบอัตโนมัตินะคะ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะคั่ว ไม่ใช่คั่วนะคะทุกคนผัดนะคะ เคี่ยวนะคะ น้ำตาลกับถั่วลิสงนะคะ เราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะผัดผัดไปเรื่อยนะคะ ใครจะใช้ไฟแรงนะคะ ก็พยายามอย่าทิ้งนะคะ เราพยายามเฝ้าแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆผัดไปเรื่อยนะคะ ถ้าเขาแห้งน้ำเขาแห้งเขาจะไหม้กระทะได้นะคะ จะทำให้ถั่วเราไหม้นะคะ ในระหว่างช่วงนี้นะคะ ยิ่งปล่อยไม่ได้นะคะ เราก็จะพยายามเคี่ยวเรื่อยๆนะคะ พยายามผัดพยายามคนเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ไม่ติดหม้อนะคะ เราก็จะเคี่ยวจนเขาแห้งเขางวดเลยนะคะ พอเขางวดลงนะคะ เขาก็จะเป็นเกล็ดน้ำตาลนะคะ เกล็ดน้ำตาลเป็นผงผงที่แบบเหมือนผงน้ำตาลยังไม่เป็นแก้วนะคะ พอเราได้ประมาณนี้นะคะ ทุกคนเราก็จะผัดไปเรื่อย หลังจากนี้เราจะใส่ใช้ไฟอ่อนนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงนี่เขาจะไหม้นะคะ เพื่อที่จะผัดจะเคี่ยวให้ถั่วกรอบแก้วของเรา อ่า มา มาเคลือบนะคะ น้ำตาลเขาจะมาเคลือบถั่วนะคะ อันนี้เราจะใส่ถั่ว เราจะใส่เกลือนะคะ ลงไปประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ เพื่อที่จะให้เขามีตัดรสนะคะ แล้วก็นำงา โรยงาลงไปเลยนะคะ ประมาณ ถ้วยตวงเล็กๆนะคะ หรือประมาณ สองถึงสาม ช้อนนะคะ เป็นช้อนโต๊ะก็ได้ เราก็กะเอานะคะ เราชอบเยอะเราก็ใส่เยอะนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะผัดผัดไปเรื่อยๆ จนจนกว่า น้ำตาลนะคะ ที่เขาเคลือบถั่ว จะละลายเป็นแก้วนะคะ เพื่อที่เขาจะมาเกาะกับถั่วลิสงของเรานะคะ เขาก็จะละลายไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะมีความหนืดนะคะ เหมือนจะคล้ายกับใสๆเป็นแก้วนะคะ ทุกคน นี่แหละค่ะ ที่เขาเรียกว่าถั่วกรอบแก้ว ก็จริงๆขั้นตอนไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะ ถ้าอยากให้อร่อยให้เพื่อนๆใช้ถั่วลิสงที่เป็นถั่วเม็ดใหญ่นะคะ เม็ดกลมหรือว่าเม็ดยาวก็ได้ จะอร่อยมากกว่าถั่วเม็ดเล็กนะคะ พอเหนียวได้ที่นะคะ แค่นี้เราก็นำขึ้นไปพักนะคะ ในถาดนะคะ แล้วเราก็พอเขา เย็นตัวเขาก็จะ แข็งนะคะ แบบนี้แล้วก็ใส่ในกล่องใส่ใน ภาชนะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยหรือใครจะแพ็คนะคะ ใส่ถุงไปขายก็ได้ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ การทำถั่วกรอบแก้วของเราวันนี้ สำหรับใครนะคะที่สนใจนำไปทำขายก็สามารถทำ นำสูตรนี้ไปทำขายได้นะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ